การแผ่เมตตาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลก่อนหลับนอนทุกๆวัน ก็เพื่อเป็นการทำจิตใจของเราให้มีความสงบ ทำจิตใจของเราให้มีสมาธิ ทำจิตใจของเราไม่ให้มีความฟุ้งซ่าน เมื่อเราแผ่เมตตาแล้วเราก็จะหลับสบาย ตื่นก็สบาย และที่สำคัญการแผ่เมตตาต่อตัวเอง การแผ่เมตตาต่อบุคคลซึ่งเป็นที่รักของเรา การแผ่เมตตาต่อบุคคลซึ่งเป็นศัตรูของเรา ก็ย่อมมีอานิสงส์เป็นลำดับเหมือนกัน การแผ่เมตตาให้กับบุคคลซึ่งเป็นศัตรูของเรา เราก็จะได้คลายความเป็นศัตรูกับคนคนนั้น ทำให้จิตใจของเราสบายมีความสุข ไม่อาฆาตไม่จองกรรมจองเวรกับบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น การแผ่เมตตาให้กับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย เหล่าเทวาอารักษ์ทั้งหลายซึ่งสิงสถิตอยู่ในสากลโลกนี้ เราก็ย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและสรรพสัตว์ทั้งหลายเหมือนกัน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกๆท่าน ตั้งจิตตั้งใจอันเป็นกุศลก่อนนอน แผ่เมตตาให้กับตัวเองแผ่เมตตาให้กับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าเทวาอารักษ์ทั้งหลายโดยพร้อมเพรียงกัน อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอหังนินทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอหังอภยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจ ให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคุรูปัชฌาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข